สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูการใช้งานปุ่มลัดนะครับ ก็คือเป็นการใช้งานอีกแบบหนึ่งนะนี่อันนี้นี่ เรากดค้างไป อันนี้ผมเลือกเป็นแบบ สลับแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้กล้องนะเนี่ยกล้องอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยกล้องมันขึ้นให้เองอยู่แล้วว่าความเร็วต่ำคุณจะถอยคุณจะอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นเองนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ใช้เป็นเปลี่ยนเพลงดูแผนที่อะไรพวกนี้มากกว่าเวลาเราใช้ Android Auto Apple CarPlay เนี่ยพวกนี้เนี่ย มันจะใช้ได้มากกว่านะ โอเคพอเสร็จอันนี้ปุ๊บกลับมาหน้าหลักกดอันนี้ก็ได้อ่า หน้านี้เนี่ยเวลารถวิ่งเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆนะครับว่าเป็นมีรถคันข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์มีมุมอับอะไรตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่หน้านี้เวลารถวิ่งนะครับกดถ้ากดปุ่มนี้ซ้ำๆนะครับเนี่ยมันก็จะไล่เนี่ยด้านนี้ ก็จะไล่ไปนะ อ่าโอเคพอเวลาเราจะดูแผนที่ก็กดอันนี้ มานี่เลยหน้า Android Auto เห็นไหมอยากให้มันเต็มเราก็กดข้างล่าง นี่ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไลน์ที่แจ้งเตือนต่างๆ contact ของเราโดยปกติก็จะก็จะอยู่ในพวกรายชื่อโปรดนะครับที่เราไว้มันก็จะขึ้นเป็นหน้าแรกแล้วก็อันนี้ก็เป็น YouTube Music นะของผมแล้วก็ นี่หน้าเต็ม จะกลับไปส่วนของหน้ารถก็แค่กดปุ่มนี้ นี่ นี่ไม่ต้องเลื่อนเห็นไหมไม่ต้องเลื่อน ไม่ต้องมาสไลด์หน้าจอขับไม่ต้องมองอะไรมากเลย นี่กดได้ กลับมาหน้านี้ก็ได้ นี่อ่านะครับก็ผมว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ได้ใช้มากกว่าการใช้งานจากสไลด์จากหน้าจอนะก็ลองดูครับลองปรับปรับกันดูรถใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันครับ